ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมารีวิวจี้เครื่องรางใหม่ล่าสุด หมวกกำแพงเหล็กหรือว่าหมวกป้องกันของเรานั่นเอง แล้วก็หมวกนี้มีปัญหาด้วย นั่นก็คือการแสดงผลไม่ตรง ฉันไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันไหม เพราะว่าฉันเอาไปเล่นแล้วก็ลองหลายรอบมาก เจอสายดูดไม่มีปัญหาอะไร แสดงผลเหมือนปกติทุกประการ แต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นเมื่อเราไปเจอกับนาเดีย มันจะแสดงผลไม่ตรง ไม่ตรงยังไง เดี๋ยวฉันพาไปดูภาพ รอบนี้เราก็มาเจอกับเทพลานะ ได้เล่นเป็นคนแรกก็ขอทอยก่อน แล้วค่อยส่องจี้เครื่องราง หวังว่าวันนี้เราจะเจอนาเดีย เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่า เฮ้ย ปัญหามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ เดี๋ยวเรามาส่องจี้เครื่องรางของลานะ ลาก็จะมีหมวกเกี้ยวน่ารัก ไม่น่ารักสิ เป็นหมวกเกี้ยวธรรมดา มีเทม มีแกนแม่เหล็ก มีบัตรเชิญปาร์ตี้ เดี๋ยวเรามาคอยดูนะว่าถ้าเราเจอบัตรเชิญปาร์ตี้กับแกนแม่เหล็ก หมวกป้องกันมันจะแสดงผลปกติไหม ฉันจะยังไม่โจมตีลานะ เพราะว่าฉันอยากเห็นประสิทธิภาพของหมวกป้องกัน จะให้ลาโจมตีเราก่อน เพราะว่าถ้าเราโจมตีเขาอะเขามีโอกาสที่จะหายไง เขาทอยเบิ้ลสิบสองนะ มาดูกันว่ารอบนี้เขาจะทอยเบิ้ลอีกครั้งไหม เขาทอยห้า น่าจะกลับมาสร้างแลนด์มาร์ค เทมติดนะ เขาไม่เลือกลงพื้นที่พิเศษ เขาเลือกถอยหลังกลับมาสร้างแลนด์มาร์ค รอบนี้เขาทอยสิบเอ็ดน่าจะมาใช้ความสามารถของบัตรเชิญปาร์ตี้ละ โอเคยัง น่าจะพยายามสร้างแลนด์ให้หมดก่อน เขาทอยเก้าความสามารถติดไหม โอเค ไม่ติด งั้นฉันจะทอยเจ็ดละกันนะ เดี๋ยวจะกลับมา recharge แปนก่อน โอเค ไม่ติด ขอละให้เขาทอยออกเกาะมา ไม่สี่ก็แปด โอเคออกหกและเบิ้ลด้วยถือว่ายังได้อยู่ เขาจะทอยลงพื้นที่พิเศษไหม ทอยนะ น่าจะมาใช้บัตรเชิญปาร์ตี้แล้วแหละ และติดด้วย เห็นไหมเจอดูดมันแสดงผลปกตินะ แต่เจอเชิญเนี่ย เมื่อกี้อาจจะโอเคไม่ติดก็ได้แสดงผลไปแล้วรอบนึง เนี่ย คือเจอดูดอ่ะมันแสดงผลปกติเธอ แต่เจอเชิญอ่ะ มันแปลกๆ จริง มันมีพลังงานลึกลับบางอย่างเกี่ยวกับการเชิญ เดี๋ยวรอรีชาร์จหมวกป้องกันอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค รีชาร์จเราติดละ คือที่ฉันยื้อเกมเนี้ยเพราะว่าฉันอยากทดสอบว่า หมวกอ่ะมันจะแสดงผลกับการเชิญได้ตรงเหมือนกับการแสดงผลที่แสดงผลกับการดูดไหม ทอยไม่เจ็ดก็แปดนะ เชิญเข้ามา เดี๋ยวรอบนี้ฉันจะเหาะเหินมาเมืองตรงนี้ละกัน หวังว่าเขาจะทอยเบิ้ลสองและบัตรเชิญปาร์ตี้ติด เขาทอยสิบสองเลยนะ บัตรเชิญไม่ติดเทมติด เขากลับไปสร้างแลนด์มาร์กก่อน รอบนี้ทอยเก้า โอเคความสามารถติดเขาน่าจะมาดูด หืม เมื่อกี้อ่ะ เขาดูดนะ แต่เราไม่ไป และหมวกป้องกันก็ไม่ทำงาน เขาทอยสอง เดี๋ยวเรารอลุ้นการเชิญของเขานะ เขาน่าจะกลับไปเมืองที่แพงไหมไม่นะกลับมาสร้างแลนด์มาร์กก่อน ทอยแม่นเหมือนกันนะ ลาเนี่ยทอยแม่นเหมือนกันนะ มาเรามาดูว่าเชิญจะกันไหม เนี่ยเธอมันแสดงผลไม่ตรงเว้ยเมื่อกี้อะที่เขาดูดเราไปอะมันแสดงผลนะแต่จำนวนอะมันยังอยู่แล้วเนี่ยเธอสังเกตรอบเนี้ยที่เมื่อกี้อะเขาเชิญเราไปอะ บัตรเชิญติดมันแสดงผลมันลดเหลือ ศูนย์เลย
Double สี่ กรุณาเลือกพื้นที่
ปัญหานี้ มันต้องรีบได้รับการแก้ไข แบบเร่งด่วน คือมันจะทำให้ผู้เล่นเข้าใจผิดว่าหมวกของเราอะยังไม่แสดงผล แต่ในทางที่จริงแล้วมันแสดงผลไปแล้วและจำนวนของมันอะอยู่เท่าเดิม
ยอด สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ฉันจะทอยเบิ้ลสิบสองละกันนะ
Double สิบสอง เชิญพักผ่อน
ออกเกาะไม่ติดอีก
Double หก เจ๋งอะ
รอบนี้เขาเชิญเราเข้าแน่นอนนะเพราะว่าหมวกป้องกันของเราหมดแล้ว
ตาฉันแล้ว
ฉันจะป้ายสีจบคูณสองเลยละกันนะทอยเบิ้ลสิบสอง
Double สิบสอง
รอบนี้เราก็มาเจอกับนาเดียนะ เธอหมวกป้องกันอ่ะมันแสดงผลไม่ตรงจริงๆเว้ย แล้วเจอกับนาเดียมันสังเกต ยากว่า เขาเชิญเราไหมหรือ
สร้างแลนด์มาร์ค
หมวกเราไม่ติด แต่ว่ามันก็มีข้อสังเกตนะถ้านาเดียลงเงาแล้ว
ตาฉันแล้ว
เหมือนความสามารถเขาจะติดแต่เราไม่ไปแต่เงาเขาหายอันนั้นน่ะคือหมวกป้องกันแสดงผล เดี๋ยวฉันจะทอยเบิ้ลสองก่อนนะเพื่อสร้างแลนด์มาร์ค รอบนี้ทอยไม่สี่ก็ห้า
Double สี่
แล้วก็กดขี้คู่ทอยไม่เก้าก็สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
คือเจอกับนาเดีย ส่วนใหญ่ที่เป็นนะคือมันแสดงผลไปแล้วแต่มันยังอยู่สองทับสองอยู่
เสี่ยงดวง
มันไม่ลดเลย แล้วก็พอผ่านไปสักพักอะนาเดียเชิญอีก
สิบ
เนี่ยเธอมาดูนะ รอบนี้น่าจะ ความสามารถเขาไม่ติด โอเค รอบเนี้ยคือหมวกป้องกันติด แต่เธอดูนะ มันยังอยู่สองทับสองอยู่ ทอยสิบเอ็ดละกันนะ ฉันจะ recharge ดีไหม อ่ะกลับมา recharge ละกัน recharge ไม่ติดนะ มาทำคูณสอง
สร้างแลนด์มาร์ค
คือคลิปนี้อาจจะไม่ได้รีวิวหมวกป้องกันเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นปัญหาก็รีวิว มันมันจะเป็นรีวิวที่ผิดพลาดอะถือว่ามาเป็นการรีวิวบั๊กตอนนี้ก่อนละกัน ไว้ปัญหามันกลับมาเหมือนเดิมเมื่อไหร่ ค่อยทำคลิป เนี่ย เห็นไหม เนี่ย มันเพิ่งจะมาแสดงผลนะเธอ แล้วมันก็ แสดงผลไม่ตรงอ่ะ มันควรจะลดแบบจี้เครื่องรางปกติ ถ้าเราใช้ไปแล้วเหลือหนึ่งเหลือสองอย่างเงี้ย ไม่ หมวกป้องกันคือไม่ จะมาแสดงผลทันทีก็คือตอนเหลือศูนย์เลย กดที่คู่ทอยเจ็ดนะ เดี๋ยวฉันจะกลับไปรีชาร์จ
กรุณาเลือกพื้นที่ขยาย
มา ถอยหลังตรงนี้ละกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
จะได้มีโอกาสจบลายล่างเลย เชิญเข้ามานะ ตอนนี้หมวกป้องกันของเรากลับมาเต็มเหมือนเดิมละ แต่เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกับปัญหาเดิม คือมันก็ยังแสดงผลไม่ตรงอยู่ เขาทอยสิบนะ เราจะต้องมานั่งสังเกตเองอะ่ะ เนี่ย อันนี้คือ มันไม่ติด เอ้ย ไม่ใช่ อันเนี้ยคือมันแสดงผลไปแล้ว เห็นไหม ตอนเนี้ย มันแสดงผลไม่ตรงเลยอะ่ะ ตอนนี้มันแสดงผลว่ายังเหลือหนึ่งนะ บางทีอ่ะเราก็ดูไม่ทันไงว่ามันแสดงผลไปแล้วเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีนาเดียมันก็ลงเงาหลายครั้งมากจนเราดูไม่ทัน ฉันจะกดขี้คู่ทอยไม่สามก็ห้านะ ถ้าออกห้าลุ้น recharge โอเค recharge ไม่ติด แต่ว่าเหาะเหินติด ฉันจะมาทำเมืองคู่ไว้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาทอยห้านะสงสัยน่าจะลุ้นปัญญาลุ้นบอลทอง
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวฉันจะกดที่คู่ทอยเก้า โอเคออกสิบเอ็ดนะไม่เป็นไร เขาทอยสิบ ปัญญาของเขาน่าจะไม่แสดงผลละอ้าวเดี๋ยวอุตส่าห์มั่นใจว่ามันจะไม่แสดงผล แต่ว่ามันแสดงผลแล้วเนี่ยเราโดนเรียกแล้วนะ ทั้งๆที่ความสามารถมันยังขึ้น หนึ่งทับหนึ่งอยู่ อาจจะ เป็นไปได้ว่ามันอาจจะไม่ติด แต่เธอมันสร้างความสับสนให้เราว่าหมวกป้องกันที่แท้จริงของเราอ่ะ มันเหลืออยู่เท่าไหร่มันเหลืออยู่หนึ่งครั้งจริงไหม หรือว่ามันไม่เหลือเลย บั๊กของหมวกมันก็ประมาณนี้นะฉันขอจบเกมเลยละกัน เดี๋ยวเอาไว้ หมวกมันกลับมาแสดงผลปกติเมื่อไหร่ฉันจะมาทำคลิปรีวิวใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการรีวิวบั๊กหมวกป้องกันสรุปได้ว่ามัน แสดงผลไม่ตรงทั้งการดูดและการเชิญ ก็หวังว่าปัญหาเนี้ยจะได้รับการแก้ไขไวๆ คลิปนี้ไปละบ๊ายบาย ก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ